เชียงใหม่ ดินแดนแห่งล้านนา นอกจากความหลากหลายทางอารยธรรม และธรรมชาติที่น่าค้นหา ยังอบอวลด้วยกลิ่นอายของอาหารที่เล่าขานผ่านกาลเวลา The Lost Taste ตามหารสชาติที่กำลังจะจางหาย ฟื้นคืนความอร่อยที่เคยเป็นตำนาน ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สู่คนรุ่นหลังต่อไป
ตั้งแต่แม่เขาเกิดมาเขาก็ได้กินขนมวงแล้ว พอเขาใหญ่มาเขาเติบโตมาเนาะความเจริญอะไรอย่างต่างๆก็เข้ามาทำให้ขนมวงลดน้อยถอยหายลงไป
สวัสดีเจ้าหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อาหารที่ได้รับการโหวตคะแนนมากที่สุดนะเจ้าก็คือขนมวงเจ้า และตอนนี้นะเจ้าเก๋ก็อยู่กับเจ้าของสูตรขนมวงเจ้า สวัสดีเจ้าแม่ปุ๊กเจ้า
อยู่ดีกินหวานเจ้า สวัสดีเจ้า ชื่อว่าป้าปุ๊กนะเจ้า นางพรรษาบัวมะลิเจ้า เป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อบ้านใบบุญเจ้า
แล้วที่มาที่ไปของขนมวงอะเจ้าเป็นมาอย่างไรเจ้า
พอดีแม่มาตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้อนี่นะ ก็เลยรื้อฟื้นของบะเก่าโดยเฉพาะในเรื่องอาหารการกินของกินอย่างหนึ่งเนาะที่เราฟื้นขึ้นมาก็คือข้าวหนมวง
ขนมวง
คนไตลื้อจะฮ้องว่าข้าวหนุ่มตองก้อง
ข้าวนุ่มตองก้องเจ้า
ตองก้องก็คือมันจะมีแป้งเนาะ
เจ้า
นวดแป้งแล้วเราก็จะกะลิกกะลิกทำให้มันเป็นเส้นเหมือนเตียน
คือ อ่า
จะเป็นเส้นนะแล้วเราก็เอาหัวกับปลายมันนะจนกันต้องก้องอย่างนี้เปิ้นฮ้องว่าขนมตองก้องอันนี้สมัยก่อนภูมิปัญญาไตลื้อนะเจ้าพอต่อมาเราก็ได้พัฒนาปรับปรุงกรรมวิธีเยะใดให้มันไวที่สุดที่นะเจ้าเราก็เอาแป้งมาคึงเป็นก้อนกลมๆแล้วก็แตะแห่น้อยแล้วก็จีหูกลายเป็นขนมวง
เจ้า เจ้า อ่า อ๋อ
เจ้า
อ่าแล้วส่วนผสมของขนมวงมีอะไรอย่างของเจ้า
คนเหนือกินข้าวเหนียวเป็นหลักเราก็เลยเอาแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเจ้าเอามานวดนวดกับกล้วย
เจ้า
จะเป็นกล้วยไต้หรือว่ากล้วยน้ำว้าซึ่งณปัจจุบันนี้เนาะกล้วยหอมทองก็แพร่หลายละบางบ้านก็ใช้กล้วยน้ำว้า
เจ้า
บางบ้านก็ใช้กล้วยหอมทองแต่กล้วยนั้นจะต้องเป็นกล้วยที่สุกงอมแก่จัดและสุกงอมแบบเปลือกออกคล้ำๆดำๆเอาไปกินก็บ่น่ากินละอีนะเจ้ามันมีความหวานนักทีนี้เฮาบ่ฮื้อเหนียวเกินเฮาแค่ฮื้อมีความกรอบเหี่ยน้อยเฮาก็ใช้แป้งข้าวเจ้ามาตัดเหี่ยน้อย
อ๋อ เจ้า
เจ้าแค่นี้เจ้าเติมเกลือเหี่ยน้อยนวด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 แล้วก็ปั้นให้ได้เป็นก้อนทำให้มันเป็นวงเนาะ
เจ้า
เอาไปทอดกับน้ำมันฮ้อนๆพอทอดแล้วนะเจ้าเฮาจะราดด้วยน้ำอ้อยเพราะว่าบ้านเฮาสมัยก่อนเฮาแบบมีน้ำตาลเปิ้นจะปลูกอ้อยกันเนาะเอาน้ำอ้อยมาเคี่ยว
เจ้า
ละอ่อนสมัยบัดเดียวหันน้ำอ้อยนะเจ้าน้ำอ้อยเคี่ยวละอ่อนก็จะว่าเปิ้นฮ้องว่าน้ำอันยังฮะเออเจ้าเจ้าคาราเมล
คาราเมล อ๋อแม่นค่ะสีสีจะเหมือนคาราเมลเลย
เจ้าเจ้าแล้วมันหอมเนาะจะหอมมากเลยเจ้าพอเฮาราดน้ำอ้อยแล้วนะเจ้าของเฮาก็จะเอาไปแตะงา
เจ้า อ่า
เจ้า งานี่ก็มีสองชนิดเนาะหนึ่งงาขี้ม้อนสองงาขาว ซึ่งงาขี้ม้อนนี่ก็หาได้ตามทั่วไปทุกอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ส่วนงาขาวนี่ก็มีอยู่ที่อำเภอสะเมิง แม่สาบ คนไตลื้อเหมือนกันเจ้าเปิ้นปลูกงาขาว น้ำอ้อยเขาก็ไปเอาน้ำอ้อยจากเครือข่ายจากป้าวเจ้าเอามาเจ้า
อ๋อเจ้า
ของเฮาเนอกบ้านเฮาก็สืบกันมาหลายหลายชั่วอายุคนและเจ้า ป้าศรีนี้เป็นรุ่นที่รุ่นที่สี่และก็หาเจ้า
เจ้าสุดท้ายเลยค่ะ อยากจะให้แม่ครูอ่ะบอกเคล็ดลับการทำขนมวงที่อร่อยสักนิดหนึ่งเจ้า
อ๋อเจ้า ดั้งเดิมเปิ้นใจน้ำเปล่า ของป้าศรีจะใจกะทิ สำคัญแหมอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของความร้อนของไฟ
ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เพราะว่าถ้าใช้ไฟอ่อนล้ำไปนี่นะจะทำให้ขนมวงนี่นะแข็งกินบะลำแต่ถ้าไฟใช้ไฟแห้งล้ำไปขนมวงเอาออกมานะมันถึงจะยมโมพุก กินเข้าไปมันคือแป้งจะบะสุกข้างใน
เจ้าเพราะฉะนั้นไฟต้องพอดีพอดีขนมวงถึงจะกรอบนอกนุ่มในเจ้า
เจ้าโอ้โหถือได้ว่าวันนี้นะเจ้ามีความรู้กับเรื่องขนมวงแล้วก็ได้วิธีการทำขนมวงแห่งตัวนะเจ้า ฝากไว้ตัวนะเจ้าหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ขนมวงเจ้า ขอบคุณเจ้า
ยินดีเจ้า